สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไม่มีหัวข้อใดๆเนาะ เราจะให้ไพ่เล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่ผ่านมาเจอ คลิปวิดีโอนี้ ตอนนี้คุณเหมือน ฝังใจกับเรื่องอะไรบางอย่าง จนทำให้คุณไม่สามารถลืมมันได้ เป็นเรื่องที่ทำให้คุณเจ็บปวดเศร้าใจมาก คือไพ่อยากจะบอกว่าอะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ให้ปล่อยไปให้มันจบไป อย่าเก็บเอามาคิด เนาะ บางทีมีการคิดมากไพ่แนะนำบอกว่าอยากจะให้คุณลองสวดมนต์นั่งสมาธิให้จิตใจสงบ เนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าอะไรที่มันเกิดไปแล้วก็คือมันกลับไปแก้ไขไม่ได้อีกแล้ว ให้เราตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน มุ่งมั่น ถ้ามีคนรักอยู่ก็คือให้ไว้ใจเชื่อใจ แต่ถ้าไม่มีก็คือให้โฟกัสที่เรื่องงานก่อน อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดให้ปล่อยมันไปตามกาลเวลาเนาะ ให้อยู่เฉยๆนิ่งๆ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดให้มันเป็นไป แล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ยทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้น เนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณนึกถึงคิดถึงมันทำให้จิตใจของคุณไม่สงบ ทำให้คุณว้าวุ่นใจ ทำให้คุณ มีความเศร้าเสียใจ บางคนถึงกับซึมไปเลยเนาะ ถ้าคิดเรื่องเงินเดี๋ยวก็จะมีโชคเนาะ ทำงานไปเรื่อยๆ อาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามา แต่เข้ามาบ่อย อาจจะไม่ใช่ โชคก้อนใหญ่เนาะ สำหรับพื้นฐานดวงบางคน แต่ก็จะมีให้มาเรื่อยๆ ให้อดทนสู้ต่อไปเรื่อยๆ การงาน ถ้ามันเยอะมากก็คือให้ค่อยๆทำให้โฟกัสในสิ่งที่สำคัญก่อน แล้วค่อยทำไปเรื่อยๆ เนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ทุกอย่างไม่ได้แบบได้มาง่ายๆ มีอุปสรรค ให้คุณใจเย็นๆ ค่อยๆใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา เนาะ ถ้า เครียดหรือมีเรื่องไม่สบายใจก็ให้อยู่กับตัวเอง บางทีให้คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ ถ้าใครกำลังคิดถึงแฟน แฟนของคุณก็คิดถึงคุณนะ อาจจะเป็นรักทางไกลรักออนไลน์ คนที่อยู่ใกล้ แม่น้ำทะเลภูเขา ใครที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศก็จะมีโอกาสได้ไป หรือใครที่กำลังหางาน ใครที่กำลังจะสอบเนาะ ตัวนี้ก็มีโอกาสได้นะ ตัวนี้แล้วก็ ถ้าคุณไม่ ท้อก่อนนะ คุณจะประสบความสำเร็จเนาะทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ คุณอยากจะเริ่มต้นทำสิ่งอะไรใหม่ๆ คุณจะได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน นะไม่ต้องเครียด คุณจะได้ตามที่คุณคิดขอให้วางแผนจัดการดีๆ ไม่ต้องไปสนใจว่า คนนั้นเขาทำแล้วเขาไม่ประสบความสำเร็จแล้ว ตัวคุณเองทำจะประสบความสำเร็จได้หรือเปล่าไพ่ confirm ออกมาว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะถ้าคุณยัง ภาคเพียร ยืนหยัดที่จะทำต่อไป ถ้ามีแฟนตัวนี้แฟนของคุณ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตัวนี้รักเดียวใจเดียวรักคุณคนเดียวไม่ได้มีมือที่3และจะมีการเดินทางเข้ามาพบ มาเจอกันใครที่ยังรอการพบเจอเนี่ยเดี๋ยวคู่ของคุณก็จะเดินทางมานะอาจจะมีการ ไปเลี้ยงสังสรรค์ไปดื่มไปกินข้าว ข้างนอกร้านอาหารดีๆหรูๆเนี่ยเขาอาจจะมีแนะนำคุณให้กับเพื่อนของเขาได้รู้หรือให้กับครอบครัวของเขาได้รู้นะไม่ต้อง คิดกังวลว่าเขาจะ คิดกับเราแบบไหนเขาจะเปิดตัวเราไหมเนี่ย เดี๋ยวเขาคิดถึงเราเขาทนไม่ไหวเขาก็จะมาแล้ว เนาะไม่ต้องกังวลอะไรเขารักเราเขา ตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเรา ไม่ได้เผื่อใครเลยเขาอาจจะแค่ทำงานคนคนนี้ อะไรที่เขาไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณน่ะเขาจะชัดเจนกับคุณเขาจะให้คุณทุกอย่าง เนาะขอแค่คุณเข้าใจเขาเพราะว่าพอเขาทำงานหนักเนี่ยเขาก็อยากจะมีเวลาส่วนตัว อยากจะอยู่กับตัวเองเยอะๆเพราะว่าคนนี้เขาชอบ เวลาเขามีเรื่องเครียดเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะชอบเงียบๆอยู่คนเดียวเก็บตัวอยู่ของเขาคุณหรือว่าเขาเองเนี่ยก็นิสัยคล้ายๆกันนะรักอิสระไม่ค่อยชอบให้ใครเข้ามาจู้จี้จุกจิก เนาะไม่ต้องไปกังวลกับอะไรมากเนาะทุกอย่างจะชัดเจนแล้วก็จะดีขึ้นจะสมหวัง เนาะอยากแต่งงานก็จะได้แต่งงาน หางานเนี่ยก็จะถ้าคุณกำลังหางานเปลี่ยนงานย้ายงานก็จะได้งานที่ชอบ ตอนนี้ให้ไพ่เล่าเรื่องก็มี แค่นี้นะคะก็คือ ใครที่ อยากจะให้ดูหัวข้อไหนคอมเมนต์ได้เลยนะคะและก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะกับช่องของเราบาท50 TAROT ค่ะขอบคุณค่ะ